สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบโมเมขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ มาอยู่ตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้นะคะโมเมขายที่ดินนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ มาชมที่ดินที่เมประกาศขายนะคะ อยู่ทางด้านหลังเมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมนะคะจะแพนกล้องนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ชมบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ คอยติดตามนะคะ ที่ดินแบ่งขายตำบลทรายมูล จังหวัดนครนายกนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เมย์ประกาศขายนะคะ มีทั้งหมด 4 ไร่นะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ ได้ทั้งหมด 8 แปลงนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 15.75 เมตรนะคะ ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ 38 เมตรนะคะ โดยประมาณนะคะ ตอนนี้นะคะที่ดินนะคะยังเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ เรายังไม่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ เราจะทำการแบ่งแยกแปลงนะคะ ด้านท้ายตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นลำรางนะคะ ตอนนี้นะคะเรายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่นะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เคลียร์พื้นที่นะคะ เมย์จะมาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ที่ดินของเรานะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ ขนาด 200 ตารางวานะคะ โดยประมาณนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกถึงแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ประมาณ 580 เมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากถนนหลักนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่ดินตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ สามารถทักมาสอบถามเมย์ได้นะคะ หรือจะแอด ID Line เมย์นะคะ 0924982979 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ที่ดินจังหวัดนครนายกนะคะสำหรับวันนี้เมย์ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ